ท่านผู้ชมใครก็ได้ช่วยด้วยเนี่ยไอผมกดไอเลือกเอฟเฟกต์เสียงไม่ได้ด้วย เนี่ยผมกดไม่ได้ เนี่ยผมกดไม่ได้เนี่ย ฟัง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  ฟังฟัง ผมกดไม่ได้ อะไรเนี่ย กดไม่ได้ เนี่ยมันทำให้ฝึกเสียงไม่ได้อะคนอย่างอื่นได้ใช่ไหม แต่กดอันนี้ไม่ได้ อ่ะผมลองดูอื่น ลองดูเอฟเฟกต์แบบปกตินะ ไม่ใช่เอฟเฟกต์เสียง เนี่ย เลือกได้ ไม่ใช่ดิมันต้องอันนี้เนี่ยเห็นไหมที่เวลาเอฟเฟกต์ปกติเลือกได้ ไม่ใช่แบบเป็นอย่างนี้ เลือกไม่ได้ อะไรกัน คุณอนาคตครับช่วยบอกผมหน่อยนะผม หรือใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ จะได้ช่วยให้ผมพัฒนา แมป อะไร อีกต่อไป นะ หรือคุณโดโดวาก็ได้นะ บอกผมได้ไหมอ่ะมันทำไม่ได้ เดี๋ยวผมลองดูนี้ก็แล้วกัน อ่ะ ถ้าเป็นสีฟ้า ไม่ได้อยู่ดี คัลเลอร์ได้ วางก็ไม่ได้ นี่วางก็ได้ คัลเลอร์ได้ วางก็ได้แต่ คำโมเดิร์นไม่ได้ ถ้าไม่มีคำโมเดิร์นคัดลอกกับว่าง อันนี้เนี่ยสองเนี้ย จะใช้งานไม่ได้ ช่วยผมหน่อย <laughs> กดไม่ได้ อัปเดตแบบไม่ได้ ท่านผู้ชมช่วยบอกผมหน่อยนะ มีปัญหาใหญ่เลยอะ ใครเตือนใครเป็นผู้พัฒนาเกมมินิโวก็ช่วยบอก ผู้พัฒนามินิโวหน่อยนะ ผมจะได้ช่วยผมหน่อยนะ เนี่ยมันกดไม่ได้ <laughs> เฮ้ ก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวก็บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย นะช่วยบอกหน่อยนะ